ขึ้นมาดิ วันนี้พบกับเมนูผัดปลาเม็ดคือเรียว
เอาขึ้นคนก่อนได้คนได้คนก่อนได้คนก่อนเร็วเร็วได้คนก่อน
เออ โอ้มัมมัม
ได้คน ได้คนก่อน
เอาเร็วขึ้นเร็วขึ้นเลย
ขึ้นได้คนก่อนนี่นกก็นกก็ขึ้นเลย ขึ้นขึ้นขึ้น